พี่สุภาพรมาค่ะมารีวิวให้เมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นพี่เป็นถุงน้ำในรังไข่ และทานได้ไม่นานประมาณ 6 เดือน ถุงน้ำนั้นก็หายไป แล้วก็ได้เจ้าตัวเล็กมาด้วยค่ะ ชาภู่หลานทานดีจริง ๆ ค่ะ แนบรูปลูกชายมาให้ด้วย ขอบคุณนะคะพี่สุภาพร ต้องบอกก่อนนะ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ในเคสนี้คือเป็นถุงน้ำในรังไข่ การที่จะมีถุงน้ำแสดงว่ามดลูกเนี่ยมันต้องร้อนมากๆ ถ้าไม่ร้อนอ่ะถุงน้ำมันจะไม่เกิดขึ้นธาตุน้ำมันเกิดขึ้นมาเพื่อไปประกบความร้อนที่อยู่ในมดลูกนะคะ อย่างเช่นสมมุติเราคอร้อนใช่ไหมคะ คอเราอักเสบเนี่ย มันก็จะมีธาตุน้ำพวกเสลดพวกเสมหะออกมาเป็นน้ำออกมานะคะ เพื่อโปะหรือเพิ่มความเย็นให้คออย่างเงี้ยค่ะคนที่คออักเสบก็จะมีเสลดที่คอเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นในมดลูกเหมือนกันนะคะ มดลูกมันจะต้องอักเสบหรือร้อน ร้อนมากๆ มันก็จะเกิดถุงน้ำไอน้ำเกิดขึ้นมา หรืออาจจะไปกินอาหารที่ทำให้เกิดมูกเกิดมันนะคะ อย่างเช่น อาจจะกินน้ำมะพร้าวน้ำแตงกวาเยอะ กินถั่วเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ในมดลูกอ่ะมีน้ำเยอะ พวกมันเหลวมันข้นสารคัดหลั่ง พวกมูกพวกมัน พวกฝีพวกหนองนะคะ อาจจะเป็นในจุดนั้นก็ได้ อันนี้คือธาตุน้ำมันเยอะเกิดจากการกินอาหารแล้วน้ำมันเน่านะคะ เกิดน้ำเน่าในมดลูกเป็นถุงน้ำแต่ยุ้ยไม่รู้ว่าพี่สุภาพรเนี่ยเป็นธาตุน้ำในลักษณะสาเหตุมาจากแบบไหน ก็คือถ้ามดลูกร้อนไปนะคะ ถุงน้ำมันก็จะเกิดขึ้นมา หรือถ้ามดลูกเย็นไปถุงน้ำก็จะเกิดจากอาหาร ส่วนใหญ่ที่ยุ้ยเจอน่าจะเป็นมดลูกร้อนมากกว่า แล้วเกิดถุงน้ำนะคะ ตัวร้อนวูบวาบนอนไม่หลับกินส้มตำกินของเผ็ดเยอะกินอาหารเสริมเยอะร้อนวูบวาบมดลูกมันร้อน หรือกินยาคุมเยอะอย่างเงี้ยค่ะมดลูกร้อนอักเสบนะสารน้ำนะคะธาตุน้ำหรือเสลดนะคะ มันจะเกิดขึ้นในมดลูก เพื่อโปะให้มันเกิดความเย็นถุงน้ำก็จะเกิดขึ้นเยอะ แล้วทำไมพี่คนนี้เขากินของภู่หลานแล้วถุงน้ำมันละลายออก ถุงน้ำก็คือเหมือนน้ำมูกน้ำมันน้ำเสียน้ำเน่าที่อยู่ในมดลูกอะค่ะ เวลากินเข้าไปอย่างที่บอกสูตรของยุ้ยภู่หลานตัวนี้ เป็นสูตรละลายของเสีย ละลายสิ่งสกปรกน้ำเลือดไม่ดี น้ำหนองฝีกระใส น้ำตาลในเลือดสูงมันเหลวมันข้นอะไรของเสียที่อยู่ในตัวที่มันเป็นส่วนเกินให้ระบายออก แล้วก็ปรับธาตุให้มันอยู่สมดุล อย่างคนเนี้ยเนี่ยถุงน้ำก็คือน้ำเน่าน้ำเลือดน้ำของเสียไม่ดีอ่ะก็กินภู่หลานเข้าไปเพื่อละลายพิษพวกนี้ออกทะลวงของเสีย ไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนเก่านะคะ เนื้องอกซีสต์ต่างๆ ถุงน้ำรังไข่ฝีกระใสต่างๆ มันหมักหมมหรือมันเน่าอยู่ในมดลูกอ่ะค่อยๆถ่ายออกแล้วถ่ายออกมายังไง ถ่ายออกมาเป็นตกขาวเปียกๆแป้งเปียกออกมาเลย บางคนถ่ายมากับประจำเดือน บางคนถ่ายออกมาเป็นคล้ายๆ เป็นประจำเดือนเก่าตกค้างอะค่ะคล้ายๆตับหมูเลือดหมูเลือดไก่เนี่ยเหนียวๆหนืดๆออกมาเป็นสีน้ำตาล บางคนก็ดำออกมาเนี่ยทุกรอบเดือนนะคะ อย่างพี่คนนี้เขาบอกว่ากินยุ้ย5 ปีที่แล้วอะประมาณ 6 เดือนนะคะ กินต่อเนื่อง 6 เดือน แล้วปรากฏว่าไปตรวจแล้วถุงน้ำมันหายมันฝ่อไป ได้ของแถมมาคือติดลูกอีก คนที่มดลูกไม่สะอาดมดลูกสกปรกนะคะ มดลูกมันร้อนเกินไป มันจะไม่เหมาะสมกับการฝังตัวของไข่ พอมดลูกเราสะอาดมดลูกเราดีแล้วนะคะ อุณหภูมิของมดลูกมันสมดุล เชื้อไข่ของเรานะคะ มันก็ของแข็งแรงเนาะเชื้อผู้ชายก็แข็งแรงมีอะไรตรงวันตกไข่ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ฝังตัวอยู่ในรังไข่ แรังไข่ที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเด็กเขาเรียกว่ามันเพิ่มโอกาสในการมีลูกนะคะหลายๆคนหลายๆเคสเหมือนกันของยุ้ยเนี่ยคือกินแล้วจากมดลูกสกปรกหรือรอลูกมา5 ปี 10 ปีบางคนพยายามหาวิธีแล้วทั้งทำ IUI ทำนู่นทำนี่แต่ยังไม่ติดนะคะเส้นผมบางภูเขานิดเดียวเองคือมดลูกไม่สะอาดแค่นั้นนะคะมดลูกไม่สมดุลกินนู่นกินนี่เยอะเกินไปมดลูกร้อนนะคะเราแค่ปรับให้มดลูกมันอยู่อุณหภูมิปกตินะคะแล้วถ่ายของเสียออกมดลูกมันเน่าอ่ะยังไงลูกมันก็ไม่ติดเนาะเราก็ถ่ายของเสียพวกนี้ออกแล้วก็ติดลูกมาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็มารีวิวให้เนาะแต่ว่ายุ้ยไม่การันตีผลนะคะในเรื่องของการมีลูกเนื้องอกก็ไม่การันตีผลว่าจะสามารถละลายได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะมีลูกเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างแต่ถามว่ารีวิวเกี่ยวกับมีลูกเยอะไหมเยอะมากนะคะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้บางคนกินเดือน2เดือนบางคนก็ติดละบางคนเป็นปี2ปีก็ติดอย่างนี้ก็มีส่วนเนื้องอกอย่างที่บอกถ้าเนื้องอกมันแข็งเนาะมีลูกค้าหลายๆคนกินนะ6เดือนลงไปแค่เซน2เซนเองพี่เขาเป็น10เซนเนาะไม่ลงอย่างเงี้ยถ้า6เดือนแล้วไม่ลงมันลงน้อยขนาดนั้นแนะนำให้ไปผ่านะคะพอผ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมากินแล้วล้างมดลูกนะคะปรับสมดุลร่างกายอย่างนี้ก็ได้นะคะซีสต์เหมือนกันถ้าซีสต์ก้อนใหญ่แต่อ่อนนิ่มสามารถละลายออกได้ 3-4 เดือนก็ดีขึ้นอย่างนี้ก็มีแต่ถ้าบางคนมันเหนียวมันแน่นแล้วแข็งมากๆไม่สามารถระบายได้อย่างเงี้ยค่ะยุ้ยถึงบอกว่าถ้าไปเกี่ยวกับมดลูกเนื้องอกซีสต์มีลูกยุ้ยไม่การันตีผลแต่ถามว่าดีขึ้นไหมมีโอกาสดีขึ้นหลายๆคนมีโอกาสติดลูกง่ายหลายๆคนจากคนที่เป็นเนื้องอกมันก็หลุดออกมาเป็นก้อนหรือแผ่นขาวๆออกมานะคะหรือบางคนเป็นซีสต์เนี่ยค่ะมันก็หลุดออกมากับรอบเดือนเป็นสีดำๆเป็นตับหมูออกมาเขาเรียกว่าลดโอกาสในการผ่าตัดถ้ามันหลุดออกได้เราปรับอาหารแสลงไม่กินอาหารแสลงเพิ่มเข้าไปไม่กินน้ำเย็นน้ำแข็งนะคะให้มันละลายได้ดีไม่กินอาหารเสริมเยอะไม่กินพวกยาคุมเพื่อไปกดมดลูกทำให้เมนมันไม่ไหลอย่างเงี้ยค่ะเราลดของพวกนั้นก่อนชานมชาเขียวนมวัวเบเกอรี่ขนมปังของหวานต่างๆของหมักดองส้มตำที่ทำให้มดลูกมันเกิดการอักเสบเหม็นเน่าก็ลดพวกนั้นก่อนแล้วก็กินอาหารธรรมดาปกติได้แหละนะคะแล้วค่อยๆระบายจริงๆกินทุกอย่างได้นั่นแหละแต่ให้เราลดลงของหมักดองเนี้ยบางคนกินส้มตำปูปลาร้าทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละ2วันอย่างยุ้ยว่ามันหนักไปอย่างยุ้ยกินอ่ะแค่เดือนละครั้งเองค่ะถ้าปูปลาร้านะแต่ยุ้ยจะสั่งเป็นส้มตำตำไทยแทนเนี้ยค่ะแล้วก็ลดความเผ็ดลงถ้าเราใส่เผ็ดมากๆมดลูกมันร้อนค่ะมดลูกอักเสบมันก็จะเป็นฝีเป็นหนองออกมามดลูกถ้ามดลูกมันร้อนมันเหมือนกับคนอ่ะเราอะค่ะที่มันเป็นแผลมันโดนตัดแผลจากการกินพริกที่มันแสบๆอะค่ะจากปกติเราจะเป็นแผลเหมือนเราโดนมีดผ่าข้างนอกนะคะมันก็จะเป็นแผลแต่อันเนี้ยจากการกินอาหารกินพริกเผ็ดๆกินยาเยอะๆมันก็ไปบาดในมดลูกของเราก็เป็นแผลเพราะฉะนั้นเวลาเป็นแผลมันก็จะสร้างพังผืดขึ้นมานะคะสร้างถุงน้ำพวกน้ำหนองคุณเคยเห็นแผลที่มือไหมมันสร้างถุงน้ำขึ้นมาเป็นพังผืดขึ้นมาเป็นหนองขึ้นมาเพื่อกบนะคะแผลที่โดนน้ำร้อนลวกอ่ะมันก็จะเป็นตุ่มใสๆพองๆขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันอยู่ในมดลูกของเรามันก็จะเป็นถุงน้ำอย่างเงี้ยค่ะโปะอยู่ในมดลูกอ่ะเพราะฉะนั้นการที่คนมีถุงน้ำยุ้ยถึงบอกว่าข้างในอ่ะมีแผล มดลูกมีแผลมดลูกมันร้อน ถ้าไม่ร้อนเนี่ยมันไม่เป็นถุงน้ำหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเอาอะไรไปเฉือนนะในมดลูก สิ่งที่กระทบมดลูกหนักๆก็คือของหมักดองของเผ็ดอ่ะแล้วก็นมวัวอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดกรดแก๊สขึ้นมา มันก็จะไปบาดในมดลูกของเรา ก็จะทำให้มดลูกเราอักเสบเป็นแผล คนที่ปวดมดลูกเยอะแสบมดลูกอ่ะเนี่ยพักอาหารก่อนนะคะ กินอาหารปกติอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องแบบกินมื้อหนักมาก หมูกระทะอะไรอ่ะ ซีฟู้ดแซ่บๆ ของดองของทะเล แซลมอนดองเลยพวกนี้มันแสบนะคะ มันแสบท้องเนาะลดบ้างหรือนานๆกินทีไม่เป็นไร แล้วก็กินภู่หลานถ่ายพิษไปนะคะ ใครอยากจะดูแลนะคะ เลือดไม่ค่อยดี เลือดมีของเสีย เลือดเน่าของเสียหมักหมมในมดลูกนะคะ มดลูกไม่สะอาด มดลูกสกปรก กินภู่หลานได้ 1 กล่องอ่ะเป็นชาล้างพิษเลือดตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ กล่องหนึ่ง 1,380 บาทนะคะ มี 30 ห่อ ทานได้ประมาณ 1-3 เดือนโดยเฉลี่ย ถ้ากินคนเดียว ถ้ากินหลายคน กินคู่กับแฟนด้วยก็ได้ ถ้าใครอยากมีลูกไงให้แฟนกินด้วยนะคะ ก็จะได้ประมาณ 1-2 เดือนขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคนเนาะ แล้วก็แคปซูลตัวนี้นะคะ 60 เม็ด 1,580 2-4 เดือน เป็นยาร้อนนะคะ ในการละลายพิษ กัดหินปูน กัดยูริก กัดของเสีย กัดเนื้องอก กัดซีสต์เก่าๆ ที่หมักหมมตกค้างในมดลูกนะคะ กัดล้าง กัดล้าง ถ้าจะกินตัวเดียวมีงบจำกัดให้กินชาไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าชุดที่ดีที่สุดมันเสริมกันเสริมฤทธิ์ให้เห็นผลไวให้กินแคปไปด้วยอย่างแพ็คคู่ตัวนี้ค่ะ 2,850 บาทนะคะ ทานได้ประมาณ 2-4 เดือน ส่วนรีวิวต่างๆ วิธีกินต่างๆ เข้าไปศึกษาในกลุ่มนี้ก่อนนะคะ กลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลานนะคะ ของแสลงมีอะไรบ้าง กินกับยาประจำตัวได้ไหม กินกับอาหารเสริมตัวอื่นได้ไหม ศึกษาในกลุ่มนี้ก่อน แล้วก็ไปดูรีวิวในกลุ่มนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายุ้ยอยากจะให้เห็นผล ถ้ามดลูกร้อนเนี่ย เราจะต้องชงภู่หลานแบบอ่อนๆให้เป็นยาเย็น ชงเข้มจะเป็นยาร้อน ชงอ่อนจะเป็นยาเย็นนะคะ เข้าไปศึกษาว่าเราควรจะชงแบบไหนให้เหมาะกับเรานะคะ มดลูกร้อนชงให้เป็นสูตรอ่อนยาเย็น ให้มดลูกมันเย็นขึ้น ถ้ามดลูกเย็น เลือดไม่ไหลเลยแต่มดลูกเย็น เมนขาดเมนหายไปให้ชงภู่หลานแบบเข้มๆร้อนๆ ถ้าเราชงถูกธาตุอะยังไงก็เห็นผลนะคะ